สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำสบู่ไว้ใช้กันค่ะ เป็นสบู่สครับจากกากกาแฟนะคะเพื่อนๆ ด้วยประโยชน์ของกากกาแฟที่สาวๆไม่ควรพลาดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขจัดเซลล์ผิว ระบบหมุนเวียนของเลือดดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย แม้กระทั่งฟื้นฟูผิวหลังจากที่โดนแสงแดดทำร้าย การลดเซลลูไลท์รวมถึงการลดริ้วรอยของผิวพรรณ ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น เป็นไงคะ ฟังคุณสมบัติแล้วอยากใช้กันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สำหรับสูตรและส่วนผสมได้วางไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญ กากกาแฟจากเมล็ดกาแฟสดที่เราดื่มแล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ ต่อไปเป็นเบสกลีเซอรีนสำหรับทำสบู่ค่ะ จะมีทั้งแบบขุ่นและแบบใส จะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ หาซื้อได้ทางออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada มีขายค่ะ และสูตรนี้เราจะใส่โยเกิร์ตและน้ำผึ้งด้วยนะคะ เพื่อบำรุงผิวและให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ สำหรับน้ำหอม วันนี้จะใช้เป็นน้ำหอมกลิ่นนมค่ะ หรือเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะกลิ่นกาแฟก็มีความหอมอยู่แล้วนะคะ ต่อไปไปหลอมเบสสบู่กันค่ะ วันนี้จะใช้วิธีหลอมแบบการตุ๋นนะคะ โดยใส่น้ำลงไปในหม้อแบบนี้ค่ะ จากนั้นวางภาชนะที่ใส่เบสกลีเซอรีนลงไปค่ะ สำหรับภาชนะที่ใส่เบสจะใช้เป็นเหยือกแก้วแบบนี้ หรือว่าเป็นอลูมิเนียมกับสแตนเลสก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ถ้าน้ำเดือดแล้วก็หรี่ไฟได้เลยค่ะ พอหลอมจนละลายหมดแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ การหลอมเบสก็มี2วิธีนะคะ คือการตุ๋นแบบนี้หรือจะใช้ไมโครเวฟก็ได้เหมือนกันค่ะ พอยกลงจากเตาเขาจะมีความร้อนมาก เพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะคะ เราจะใส่น้ำผึ้งไปก่อนเลยค่ะ ใช้น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะอุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจะช่วยให้บำรุงผิวพรรณเราให้เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ พอน้ำผึ้งเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่กากกาแฟเลยค่ะ กากกาแฟจะใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ จากนั้นหยดน้ำหอมได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะสำหรับน้ำหอมค่ะ สำหรับโยเกิร์ตเรายังไม่ใส่ในชั้นนี้นะคะ เราจะทำเป็นชั้นเพื่อความแตกต่างค่ะ ในชั้นนี้เราจะใส่เป็นกากกาแฟล้วนค่ะ เหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่ชั้นของโยเกิร์ตด้วยนะคะ ต่อไปยังเหลือเบสอีกครึ่งหนึ่ง เราจะใส่โยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ ผสมโยเกิร์ตให้เข้ากันนะคะ ใช้โยเกิร์ต 3 ช้อนค่ะ โยเกิร์ตจะช่วยบำรุงผิว และทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดก็จะได้ 5 ก้อนพอดีค่ะ สำหรับโมสบู่หรือพิมพ์สบู่ที่ใช้วันนี้จะเป็นขนาด 75 กรัมนะคะ เราสามารถนำมาคำนวณในการหลอมเบสได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้เบส 300 กรัม และส่วนผสมอื่นอีก เลยทำให้สบู่ได้ทั้งหมด 5 ก้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ 40-60 นาทีนะคะ ตอนนี้ครบเวลาแล้วค่ะ เรามาแกะดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าใช้มากเลยใช่ไหมคะ จะมีชั้นของกากกาแฟและชั้นของโยเกิร์ตที่เราใส่ลงไปค่ะ สีก็จะออกนวลๆนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตค่ะ ก้อนใหญ่น่าใช้จับถนัดมือมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ ทำสบู่ไว้ใช้เอง ประหยัดค่าใช้จ่าย และทำให้เรามีผิวพรรณที่แข็งแรงนุ่มนวลอีกด้วยค่ะ พอแกะสบู่ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแรปกันค่ะ การแรปจะช่วยให้สบู่มีอายุยืนยาวขึ้นนะคะ ทำให้มีกลิ่นหอม และคงสภาพได้นานค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เรารักค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ